LYKN วงบอยกรุ๊ปจากรายการ Project Alpha
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post at Line ไอ ดี at van เก้าหนึ่งเก้าสี่ เจ หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า เก้า สี่ ห้า หก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
LYKN เป็นอีกหนึ่งวงแห่งวงการ T-Pop ประกอบด้วยสมาชิกทั้ง ห้า คน วิลเลียม เลโก้ ตุ้ย ฮงและนัท เป็นบอยกรุ๊ปผู้ผ่านการแข่งขันมาอย่างเข้มข้นจากรายการ Project Alpha ทำให้เราได้เห็นถึงศักยภาพความสามารถและตัวตนของพวกเขาผ่านการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นการร้องเต้นเล่นแสดง ได้สัมผัสการเติบโตและพัฒนาของพวกเขามาอย่างต่อเนื่อง จนในท้ายที่สุดได้สมาชิกทั้ง ห้า คนจากการคัดเลือกของคณะกรรมการ และการโหวตจากผู้ชมทั่วประเทศ ที่เติมเต็มความฝันของผู้เข้าแข่งขันให้ได้เป็นศิลปิน แถมพวกเขาก็พร้อมจะมาคว้าหัวใจแฟนๆ อยู่ตลอดเวลา ด้วยความน่ารัก friendly ของน้องๆ ก็ทำให้ตกแฟนคลับเข้าด้อมได้ทุกเมื่อ รวมถึงตัวแอดมินด้วย เป็นอีกหนึ่งวงที่เป็นศิลปินจากความสามารถล้วนๆเลยค่ะ ส่วนโปรไฟล์ของแต่ละคน แอดมินจะมาทำคลิปแยกให้ได้รับชมรับฟังกันนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset